สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าได้ลาบปลาดุกกับปิ้งปลาดุกจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เอามา3ตัวลาบตัวหนึ่งพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันกับแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบจ้าพี่น้องจ้า
มาจ้าพี่น้องจ้า
ได้บักม่วงมาแกล้มพร้อมพี่น้องบ่แกล้มบ่ได้เด้จ้ากินยามใดต้องกิน บักม่วงพี่น้อง
ม่วงส้มๆนะจ๊ะ
บ่ได้ลงคลิปก็กินคือเก่าจ้า
ลองคอ ยังไงวะ
แซ่บ ซอยบักพริก ดิบใส่น้ำจ้ะ ซอยเป็นจังซี่เลยเป็นท่อนๆอ่ะ
แบบ
แม่น อันนี้ผัก
ลาบแบบแห้งๆพงๆจ้ะพี่น้อง
แม่นจ้า
บ่ได้ลาบเป็นน้ำจ้ะ
แม่น
ลาบแห้ง จ้ะ
โหระพาจ้ะ จับแล้วด้วยพี่น้อง คุยเก่าแล้วจ้า นัวบ่แม่ บ่ได้เอาซอสมานำ
ว่า กับปิ้งปลามาจ้ะครับ
มันชื่อใช่เหรอ เย็น ใส่ตู้เย็นไว้
กระหล่ำแบบนี้จ้ะ
ลุกไปเลยจ้ะ
ปลาดุก
พี่น้องจ๋า ตัวของแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบ เนาะพี่น้อง ภาษาอีสานเฮาก็สิว่าข้อยเจ้าล่ะเนาะพี่น้องจ๋า กินข้าวกินน้ำนี่สิกินแบบบ้านๆเฮา คำกินเวลากินเนาะแม่เจี๊ยบ
จ้ะ
ก็สิกินแบบความถนัดของเจ้าของจ้ะพี่น้อง บ่มีการแบบว่า พอมาลงคลิปก็สิกินแบบเรียบร้อย บ่แม่นเด้พี่น้อง กินคือตามที่เฮากินเฮาหิวนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่คือความจริงจ้ะ
ปกติกินได้กินซั่นน่ะจ้ะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้ะพี่น้องจ้า มันละ ของแซ่บๆ กินคิดอยากก็คือเอามากินเลยพี่น้อง บ่ได้ว่าต้องแบบเมนูแบบเด็ดๆเนาะแม่
จ้ะ มักหยังอยากหยังก็กินนั่นแหละพี่น้องจ้ะ เอาแม่
ขอบคุณค่ะ อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าในชีวิตประจำวันของแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบน่ะกินอยู่จั่งใดแบบใดลักษณะใดพี่น้อง คือช่วงฤดูที่ว่ายาก จั่งค่อยเอามาลงคลิปเนาะแม่
จ้ะ
มาพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า อันนี้เป็นลาบปลาดุก บ่แม่นป่นจ้ะ
ลาบแห้ง
แม่น
กับกระเทียมก็เข้ากัน กินกับบักม่วงก็แซ่บเนาะ
แม่น น้ำใส่เนาะ
น้ำก็จ้ะ ม่วง ให้เลยพี่น้อง แซ่บ เข้ากันอำลำ
พี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่นำกันจ้ะ เป็นข้าวแลง พี่น้องจ้า อิ่มแล้วจ้า ปลาดุกก็หมดบ่หลาย แต่ว่ากินข้าวนำเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ขอบคุณพี่น้อง แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกะขอขอบคุณเนาะ
จ้ะ
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้องจ้า ขอขอบคุณค่ะ